สวัสดีครับวันนี้ลุงพลครับลุงพล มาต่างจังหวัดนะครับมาบ้านเกิดครับขณะนี้อยู่ตำบล บ้านปางไฮนะครับตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ดูชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านครับ เป็นไงบ้าง ครับหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับแห่งใหม่ครับ unseen สำหรับหลายๆคนครับ เป็นไงบ้างครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ชมวิวไปครับทิวทัศน์ของหมู่บ้าน หมู่บ้านท่องเที่ยว ครับขึ้นเขาลงห้วยบ้างครับ เป็นไงบ้างครับขึ้นละ
มีก็เล่าไปอ่ะ
ครับชมวิวครับ นี่ร้านอะไรเอ่ยร้านกาแฟมั้งเนี่ยครับ ครับ unseen ครับ unseen ครับขุนเขาครับขุนเขาสายอะไรสายลมไม่ใช่นะครับ สายฝนครับสายฝนไม่มีทะเลนะครับ
อืมทางที่พัก
ชมบรรยากาศครับ
ร้านกาแฟ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
ร้าน
โอเคครับอันนี้ร้านกาแฟครับเป็นไงบ้างครับสวยครับ สวยงามไหมครับ โอเคน่าจะถ่ายภาพไว้นะ ตรงนี้ถ่ายภาพครับบรรยากาศส่วนมากก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นขุนเขาครับขุนเขาล้วนๆครับหมู่บ้านในเขาครับ ขึ้นละขึ้นเขาละครับชมบรรยากาศครับอันนี้ก็คือร้านกาแฟครับชื่อร้านอะไรนะ ครับ
ได้ยังอ่ะ
ร้านรอ
ได้ยังอ่ะ
ร้านรออะไรเนี่ยครับสวยงามครับสวยงามครับ ถ่ายไว้ถ่ายรูปไว้เก็บไว้ สวยงามครับตรงนี้ สังเกตดูนะครับโอ้บนต้นไม้ก็มีนะครับ
มีน้ำ
โอ้ยครับเห็นไหมครับมีน้ำตก มีน้ำตกด้วยนะครับมีน้ำตกโอ้มีหลายชั้นครับ
นี่เราไปไม่ได้เลย
สวยงามครับ ชมน้ำตกดีกว่าเห็นไหมครับน้ำตกน้ำตกน่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ มาจากข้างบน โอเคครับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ